สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะผมตักนะ ก็วันนี้นะผมได้เดินทางมายังบึงผีโพงกับน้องเบส2คนนะครับผม
สวัสดีครับ ผมเบฟาลุยนะ
ครับ ก็วันนี้เนี่ยเราเนี่ยได้เดินทางมายังบึงผีโพงเพื่อที่ว่าจะเอา กับข้าวทุกคนก็นี่นะ
นะครับ
ก็วันนี้นะผมได้ไปตลาดมาก็เลย นึกถึง พี่ชายน้องมอสแล้วก็แม่นะก็เลยซื้อมาฝากพี่ชายน้องมอสแล้วก็แม่นะก็มีพวก เป็นหมูนะทุกคนเป็นหมูแล้วก็พวกผักแล้วก็ เครื่องแกงนิดหน่อยนะ ก็แวะตลาดก็เลยซื้อมาเผื่อ พวกเขานะก็ไม่รู้ว่าเรามาตอนนี้ก็น่าจะเป็นประมาณบ่าย 3-4 โมงแล้วมั้ง ก็ผมมารอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าทุกคน ก็ช่วงนี้ก็ผมว่าน่าจะเจอนะเพราะช่วงนี้โอกาส ที่จะเจอน้องเนี่ย น่าจะเจอบ่อยขึ้นเยอะละไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้เราจะเจอตัวน้องยากมากแต่นี้เรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเจอตัวน้องบ่อยขึ้นนะน้องเนี่ยจะลงมาหาพวกผักในบึงบ่อยขึ้นก็เลยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเจอน้องบ่อยขึ้นนะ ก็ไม่เยอะทุกคนก็มีหมูแล้วก็ผักนะก็ น่าจะทำแกงในหม้อหนึ่งแหละทุกคนผมก็เลยซื้อมาฝากนะผมเองก็เพิ่งจะไปตลาดกลับมาด้วย ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามไว้ให้ผมกับน้องเบสนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยนำของเข้าไปให้แม่น้องมอสกันดีกว่าไป
เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยเดินทางเข้าไปหาตู้
ครับผมนี่ก็เป็นช่วง 3-4 โมงนะ ก็เริ่มจะเย็นละ
ประมาณ4 โมงนะครับ ประมาณ4 โมง
ใช่
แล้วบรรยากาศ เริ่มเย็นมากแล้ว
ช่วงนี้ก็ไม่อยากให้มันมืดมากเกินไปนะเราไม่อยากมามืดเกินไป รอบที่แล้วที่พี่มารู้สึกว่าจะมากับน้องมอสก็จินดานะ ได้เจอพ่อน้องมอสด้วย รู้สึกเหมือนไม่รู้ว่าวันนั้นที่พี่ไปอ่ะมันเป็นวันอะไรกันแน่นะ เจอพ่อน้องมอสมีแสงประหลาดออกจากจมูกหรือว่าปากนี่แหละ
วันพระ
ไม่มั่นใจว่ามันเป็นวันอะไร
น่าจะเป็นวันพระนั่นแหละวันที่พี่มา
โหตอน
ประมาณ2-3 วันที่แล้วเป็นวันพระ
กูเจอตอนแรกมันขนลุกเลยอะ คือไม่รู้เป็นตัวอะไรกันแน่ไง ก็เลยไม่กล้ามาตอนกลางคืนนะพี่ก็เลยไม่กล้ามากลางคืนอีกเลย ก็เลยมาได้แต่มาช่วงกลางวันเดี๋ยวไม่แน่นะ เราอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนช่วงกลางคืน แต่น่าจะไม่ใช่วันนี้นะวันนี้ก็เย็นละเดี๋ยวต้องเดินทางกลับบ้านอีก เราอาจจะมา
แล้วก็เราจะเดินทางออกจากที่นี่ไปก็
ใช่
นานพอสมควรประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งนะครับทุกคน
นี่ก็เป็นตีนเขาแต่ว่าเดินทางเข้ามาไกลนะ
ใช่
น้ำก็เริ่มจะลดแต่ก็ยังเยอะนะถือว่าเยอะอยู่
ถือว่าน้ำยังเยอะนะครับทุกคนเพราะว่า
ใช่
ฝนเนี่ย
ตกไปยังไม่นาน
ตกหนักนะครับทุกคนตกหนักแล้วก็ตกนานด้วยนะครับตกติดต่อกันหลายวันนะครับทุกคน
ใช่ตกหนักเลย เอาพี่ว่าปลามันน่าจะเยอะเลยเนี่ย
ปลาน่าจะเยอะ
เพราะปลา พวกกบเขียดเนี่ยคือเยอะแน่นอน
ปลาครับ
กลางคืนนี่
ปลาไหลเยอะปลาดุกก็น่าจะเยอะทุกคน
ใช่น่าจะเอาเรื่องอยู่
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเดินสำรวจบริเวณไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเจอพี่ชายน้องมอสออกมาหาเก็บผักเก็บอะไรนะ
ใช่เป็นไปได้นะ
เพราะว่าโอกาสเป็นไปได้นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นด้วยนะครับ
ใช่ก็ถึงเวลาที่ต้องหาแบบหากับข้าวมื้อเย็นอะไรอย่างงี้นะ ก็มีโอกาสที่จะเจอเอ้ย เบสหรือว่าเราไปดูแถวนู้นกันนะ
เดี๋ยวเราเดินดูแถวนี้กันก็ได้
เผื่ อน้องมอสเนี่ย
เผื่อน้องเข้าลงมาเก็บอันนี้
ตกลงเก็บผักแล้วก็รอบที่พี่มา วันก่อนที่พี่มาพี่เจอเขาอยู่อย่างนี้แหละ เขามาเก็บผักกับแม่เขาสองคนนะ
เลยทุกคน ไม่เจอหรือเปล่า บริเวณนี้ก็สัตว์ป่าเยอะนะ เยอะมากเลย
เยอะเยอะจริงแล้วก็พี่มาวันก่อนลืมบอกไป คือพี่มาวันก่อนนี้เหมือนพี่จะเจอ เสียงปืนได้ยินเสียงปืนนะเหมือนจะเป็นนายพรานนี่แหละมาล่าสัตว์แถวนี้ พอตอนนี้ก็นี่ก็อยู่ในป่าลึกนะทุกคนอยู่ในป่าแล้วก็แต่พี่ได้ยินบนยอดเขานู้นได้ยินเสียงปืนบนยอดเขานั่นแหละ เสียงปืนมาจากไหนไม่รู้แต่ว่าได้ยินบนยอดเขาน่าจะมาล่าสัตว์นั่นแหละ ในบึงเนี่ยบนเขาลูกเนี่ยไม่ได้มีแค่นี่เดียวนะคนอาศัยนะก็จะมีพวกสัตว์ป่าเยอะแยะเลยนะที่อาศัยอยู่ โจ ว่า เจอใครมาเบี้ย ว่า
มันจะไม่อยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยลองเดินไปทางนี้ดูก่อนนะ
ทำไม
เราเลาะขึ้นไปนี้เราขึ้นไป เผื่อว่าเราจะเจอพี่ชายน้องมอสนะทุกคนไปเดี๋ยวผมเดินขึ้นไป
มาแล้ว ไปลองดูก็ได้
ไป ตามนี้รกมากค่อนข้าง
ลูกเอาเรื่องเลยอะ
รกพอสมควรเลย
โอ้ ที่นี่ว่าโลกข้างในแม่งรกจัดเลยอะ บนเขานั่นน่ะรกมากเลย
น้ำเยอะด้วย ของหน้านะครับ เราเนี่ยจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะคุณ เราให้ดูตรงที่ว่าเราก่อไฟนะ เราจะไปนั่งรอตรงนั้นนะ
ก็ถ้าดวงดีก็อาจจะเจอน้องเร็วเลยนะ แต่บางครั้งที่พี่มาพี่ต้องนั่งรอน้องเป็นชั่วโมงเลยอะ
ในคลิปนะทุกคนเหมือนเห็นว่ามัน รอแป๊บเดียวนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่แป๊บเดียวครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยรอนานมากนะกว่าน้องเนี่ยจะออกมา
ใช่ ใช่ ในคลิปมันอาจจะดูแบบเรานั่งรอแป๊บเดียวก็เจอน้องเขาแล้วเจอน้องเขาแล้วแต่ว่า มันไม่ได้แป๊บอย่างที่คิดนะนั่งรอบางครั้งล่ะ เรานั่งรอเป็นแบบ2 ชั่วโมงก็มีนะ เบส
เราต้องระวังแตนนะทุกคนเพราะว่าตรงนี้มีแตนนะ
ระวังแต่ใช่ คือใครโดนนี่ดวงดีมากเลยตัวเนี้ย
ถ้าโดนเนี่ย
รับทรัพย์เต็มเลย
ถือว่า รับทรัพย์เต็มๆนะครับตาปูตาปิ้นแล้วทุกคน
ใช่
เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปดูใกล้ๆให้ทุกคน ก็เห็นไหมทุกคนตัวเขาเนี่ยขยับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ก็เป็นแตนทองนะทุกคน ผมเดี๋ยวผมให้ไปดูนะตัวขยับยาว เดี๋ยวผมจะค่อยๆถอยนะ
เบสเลยคว้า
อันตรายนะทุกคน
คือผมพยายามเรียกน้องให้อยู่นะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า
เราลองเข้าดูข้างในดีกว่า
เผื่อว่าจะเจอน้องเขานะ
ผมว่าบ้านน้องอยู่ข้างในอยู่ข้างในนี่แหละแต่ว่าเราไม่รู้ว่าข้างในมัน ไกลแค่ไหนนะ เราก็ไม่รู้บ้านน้องอยู่ไกลแค่ไหนคือ พี่เนี่ยอยากจะเจอบ้านเขามากเลยนะ คือเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่ยังไงไง เขาจะอาศัยอยู่แบบไหนคือเราไม่รู้เลย
ก็ เราเนี่ยไม่เคยไปเลยนะทุกคน ไม่เคยไปเอาง่ายๆว่าไม่เคยไปถึงนะทุกคน เราเคยแบบตามนะแต่ว่าตามไม่เจอนะทุกคนน้องไวมากเลย
แล้วก็ ในป่านี้ก็เราก็ไม่กล้าเข้าไปลึกจนเกินไปนะ นี่ก็ถือว่าลึกมากเลยนะ
เพราะเราไม่เคยมานะครับ
ใช่ถือว่าลึกมากไกลกว่านี้แล้วคือเราไม่เคยเข้าไปไง
เพราะว่ากลัวหลงนะ
กูหลงแล้วก็ถ้าเราเผื่อ เราหลงขึ้นมาเนี่ยกลางคืนอันตรายมากนะ
อันตรายมาก
บนเขาต้องบอกก่อนว่า
เพราะว่า
เขา
สัตว์ป่าเนี่ยเยอะมากทุกคน
เยอะมากทุกคน เพราะว่าป่าแห่งนี้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะ
ใช่
อุดมสมบูรณ์ก็เลยจะมีพวกสัตว์ป่าเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนิดนึง ผมมายังไม่ค่อยกล้ามากลางคืนคนเดียวเลยนะ
แล้วนี่นะครับเป็นดอยไฟฟ้านะครับ ดอยบวชนะ น่าจะเป็นดอยเก้งนะทุกคน ก็ผมดูได้ เดี๋ยวยังกัน
ทางไหนต่อวะเบส เราควรเข้าไปดีกว่า
จะเข้าไปกัน ไม่เข้าไปแล้ว
ไม่เข้าดีกว่าเดี๋ยวรอ
ผมว่า
คว้า
มันอันตรายนะถ้าเราเดินเข้าไป
อันตรายใช่ใช่
เราไม่รู้ทิศทางด้วยเรากลัวหลงด้วยนะ
คว้า
ตอนนี้ก็เย็นแล้วด้วยเราก็ไม่ได้พกอะไรมาเลยไฟฉาย
ก็จะรอข้างนอกดีกว่า
ไปเดี๋ยวทุกคนครับผมเนี่ยจะออกไปรอกันข้างนอกทุกคน
เผื่อน้องเนี่ยจะออกมา นี่เป็นของที่เราได้พกมานะ มา ต้องบอกว่าผมเนี่ยต้องรีบไปรีบกลับนะก็คือ
เดี๋ยว
ไปตลาดกลับมาไปซื้อกับข้าวกลับมาก็เลย นึกถึงน้องเขาก็เลย เอามาฝากน้องเขาเลยนะ
ซื้อมาฝากนะทุกคนแล้วก็
เดี๋ยวเอามาฝากที่หนึ่งเนาะ
ข่าวว่าอายุเนี่ยเราจะเจอนะทุกคน ก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยเตรียมตัวนั่งรอเลยนะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเรานั่ง
โอเคเดี๋ยว
รอแค่นี้แล้วมั้งพี่ตั๊ก
รอทางนี้แหละ
เดี๋ยวเรา
รอทางนี้ก่อนเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเรานั่งรอก่อนนะ
เดี๋ยวทุกคนครับผมก็ขอตัวนั่งรอก่อนนะครับเดี๋ยว
ก็ถ้า
ถ้าน้องมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่เพื่อนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้เราทั้งสองคนนั่งรอมาประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วทุกคนจะครึ่งชั่วโมงละ
ชั่วโมงกว่าแล้ว นั่งรอนานมากทุกคน
ก็ตอนนี้ก็จะเย็นมากแล้ว
ใช่พระอาทิตย์นี่จะตกดินแล้วทุกคนดูฟ้าดิ
ท้องฟ้านะทุกคนพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
คือเริ่มจะเย็นแล้วนะทุกคน
มันเย็นแล้วนะทุกคน
เย็นแล้ว
ก็
ก็
รอกันมานานแล้วนะ
ยังไม่เจอนะทุกคน
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเตรียมตัว ออกเดินทางกลับบ้านเลยนะทุกคน
กลับดีกว่ามั้ง หรือว่าเบลเรื่องว่าของเรา เอาไว้เนี่ย
ของเรา เอากลับบ้านก่อนก็ได้มั้ง
เอากลับไว้
เอากลับก่อนก็ได้ถ้าเราไม่เอากลับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจอโจรขโมยอีกนะทุกคน
เอากลับไว้เดี๋ยวรอบหน้าล่ะ ใช่เดี๋ยวรอบหน้าเรามาใหม่แล้วกัน
ในรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะ เดินทางเข้ามาใหม่อีกรอบนึงนะครับ
ครับผม ไปเดี๋ยวเรากลับดีกว่าตอนแรกผมว่าจะเอาของไว้ประมาณเอากลับดีกว่า
เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านเลยนะทุกคน
อันตรายไงอันตรายด้วยแหละเราก็ไม่กล้าทิ้งของไว้
นั่งรอแบบนี้ก็ไม่ไหวนะทุกคนเพราะว่าในป่ามันยุงเยอะด้วยแล้วก็สัตว์ป่าเยอะนะ
ก็ยังว่าเบสพี่มาบางครั้งพี่ก็ไม่เจอนะ
อันตรายนะทุกคน
ก็เลยไม่ได้คลิปเลยนะ เพราะข้างในมาก็เจอก็ถือว่าโชคดีไป
ถ้าเราดวงดีแล้วถึงจะเจอนะทุกคน ก็เราเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเจอบ่อยๆนะทุกคน
ใช่ครับผม แปะ ทุกคนเราเจอใครไม่รู้ แปะ มันยังไง รอดปะ
มีเป็นไม้ใครก็ไม่รู้
เสียงปืน
มีเสียงปืนด้วยนะ
ใช่
ฟังนะ เขาถือมีดอันนึงนะทุกคน เหมือนกับว่าเมานะ
ใครวะ จะโจรปะ
มันไม่ใช่โจรโดยที่ว่าขโมยของเรานะ มันแบบเดียวกันเลยนะทุกคน
ไม่แน่ ทำไมเขาเดินเซกันนะ
เมาเปล่าตัก
เมาบ้าเลยอ๋อรอบที่แล้วพี่เคยเจอคนเล่าในมือเขาอยู่
น่าจะใช่ผมว่าน่าจะเมา
แกเป็นใครวะ จะโจรที่มาขโมยของน้องมอส ทุกคนเราไม่รู้ว่าใช่โจรที่มาขโมยของน้องมอสป่ะนะ
เราก็ไม่รู้ว่า เป็นโจรที่ว่ามาขโมยของที่ว่าเราซื้อมาให้พี่ชายน้องมอสหรือเปล่าเนาะ
เป็นไปได้นะ
ก็เขาใส่เสื้อเหมือน
เมื่อกี้
ที่ว่าผมเจอเลยเหมือนที่ว่าเราเจอกันเลย
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่ายามเนี่ยเหมือนคนยามเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่เหมือนยามคนนี้
คือ ยามพี่เอาไปยามเขาพี่เคยเอาไป ก็ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะ
เดี๋ ยวเราตามดูดีกว่าปะ
แต่เมื่อกี้เราไม่กล้าเข้าไปคือถือมีดนะแอบเมื่อกี้หัวใจแทบหยุดเต้นเลยแอบเนี้ย
ใช่ เหมือนเขาจะเมาด้วยนะ
มันจะเมาเลยคนเดินเซไปเซมา
เดี๋ยวเราเดินไปดู น้อง
คือเราไม่รู้ว่าใช่โจรที่
น้อง
มาทำร้ายพี่ชายน้องมอสป่ะนะ เมื่อกี้หัวใจแทบหยุดเต้นเลยนึกว่าเขาเดินมาทางเรานะทุกคน เมื่อกี้เขาเดินอ้อมไปนะ คือก้มสุดๆเลยเมื่อกี้เนี่ยหมอบแทบหมอบเมื่อกี้เนี่ย หัวใจแทบหยุดเต้น คือเรามาสองคนก็จริงแต่ไม่ได้พกอะไรมาเลยไง พออยู่ๆก็เจอใครไม่รู้ อยู่ก็เจอใครไม่รู้ถือมีดเดินไปเดินมานะ ไปไหนละเวท ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้มันลงมาทางนี้ด้วย ดูมันเข้าป่าไปแล้ววะ
น่าจะเข้าป่าแล้วนะทุกคน
ไม่แน่อาจจะเข้าป่าไปทางฝั่งโน้นแล้วนะทุกคน ไม่แน่ไม่แน่ ก็ผมก็ ไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นใครกันแน่นะก็คือ เรายัง confirm ไม่ได้ว่าใช่โจรหรือเปล่านะ
เดี๋ยวเราเนี่ย ไปเตรียมตัวออกไปเลยนะทุกคน
ออกหรือเปล่าดีกว่าเพราะรู้สึกมันไม่ค่อยปลอดภัยนะ
ใช่
เราก็ไม่เจอ
เพราะว่าไม่เจออะไรเลยนะทุกคน
ไม่เจอพี่ชายน้องมอสเราก็ไม่เจอนะแต่เจอใครไม่รู้อยู่ๆก็มา
เจอใครไม่รู้นะทุกคน
เดินนะผมไม่มั่นใจว่าใช่โจรคนเดียวกับที่ผมเห็นหรือเปล่านะเราก็จะไปแบบโทษเขามั่วซั่วก็ไม่ได้นะ
เหมือนโจรมากเลย แต่ว่าเขาใส่ชุดเหมือนโจรมากเลยนะผมว่า ไม่รู้ว่าเขาอะไรใส่เขา
เหมือนอยู่
เพราะว่ายามเนี่ย เขาถึงวันที่ว่าเขาเอามามีดเหมือนกันเลย
ใช่แต่ ตอนเป็นห่วงพี่ชายน้องมอส
แต่เรา ไม่แน่ใจ
ตอนนี้พี่เป็นห่วงพี่ชายน้องมอสมากเลยอะ
ว่าใช่หรือเปล่า
แต่น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะ
แต่ก็เราก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงพี่ชายน้อง
แต่น่าจะไม่เป็นไรเพราะพี่เคย เอาบี้นะให้เขาอยู่นะพี่ FC เขาซื้อมาให้นะ
แต่ว่าผมก็กลัวนะว่าไปเจอคนไม่ดีนะทุกคน
ไปเดี๋ยวเรารีบออกจากป่าก่อนดีกว่า
ที่ต้องไปป่านะแต่ว่า ถ้าอยู่นานๆอันตรายมากเลย
เราก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นใครกันแน่นะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเขามาเขาอยู่ๆอาจจะเป็นคนใน หมู่บ้านขึ้นมาหาของป่าในเขาหรือเปล่านะ เราไม่มั่นใจแต่ว่า
พอเรา ออกเข้าเราก็ขึ้นตัวแล้วนะทุกคน
โอ้โห
กลัวนะ
นอนตัวโกงเลยเมื่อกี้หัวใจแทบหยุดเต้น
กลัวนะกลัวว่าจะไปเจออะไรนะ
ยังดีแต่มันเขาสติ
แต่ว่าเขาจะเมาใช่ไหมทุกคน
มันเขายังไม่ค่อยมีสตินะมันเขาเมาเลยเมื่อกี้
มีเขาพูดปวดเราด้วยนะทุกคน
ใช่ป่ะ พี่ว่าน่าจะเป็นคนเดียว
เราเพิ่งเห็น
น่าจะเป็นคนเดียวที่เป็นโจรเคยมาทำร้ายน้องมอสเนี่ย
เราเพิ่งเห็นว่าพูดปวดเรานะ
โอเคไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าเพราะเราไม่เจอพี่ชายน้องมอสด้วย
ครับผม
เรามาเจอใครก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวเราทั้งสองคนเนี่ยนะผมจะเดินทางออกจากป่าเลยนะทุกคน
ครับผม
ก็จะกลับบ้านแล้ว เพราะว่านี่ก็เป็นเวลาเย็นมากแล้ว
ใช่ครับผม
ประมาณ5 โมง 6 โมงแล้ว
เดี๋ยวออกจากป่าดีกว่า
ก็เดี๋ยว ผมเนี่ยทั้งสองคนเดินทางกลับบ้านเลยนะครับก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ ใครที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้าใจนะครับใครที่ยังไม่เข้ามาติดตามก็
ขอกดติดตามไว้นะ
เข้ามารับชมคลิปผมก็ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมเดินทางกลับบ้าน
ขอตัวเดินทางกลับก่อนครับเพราะตอนนี้เราไม่รู้ว่า ผู้ชายที่เราเห็นเป็นใครกันแน่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะขอตัว เดินทางกลับบ้านก่อนก็ของก็น่าจะไม่ทิ้งไว้นะ กลัวถ้าทิ้งเอาไว้น่าจะ อาจจะโดนขโมยเอาไว้ได้นะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือว่าคนไม่ดีนะเราก็เผื่อไว้ก่อนกันไว้ก่อน โอเคทุกคนก็ผมเองก็จะขอตัวลง เดินลงเขากันนะทุกคนโอเคครับผมเจอกันครับ